มาครับเรามาดูเบ้าขนมครกตาเอ็มกับตาไก่นะครับว่ามันต่างกันยังไงครับเดี๋ยววันนี้ครับลุงตู่จะพามาดูนะครับว่าสองใบนี้ครับมันต่างกันยังไงนะมาดูกันครับอ่ะ อ่านี่นะครับเบ้าขนมครกสองยี่ห้อนี้ครับจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น ตาไก่ครับนี่ครับตาไก่ครับนี่เป็นตาไก่นะส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตาเอ็มนะครับแต่ว่าขนาดก็ยี่สิบแปดหลุมเท่ากันนะครับเห็นไหมครับต่างกันแค่ยี่ห้อนะครับ ก็คือความต่างของเบ้าขนมครกนะครับก็คือตาเอ็มกับตาไก่ครับมันต่างกันไงครับคือตาเอ็มนะครับ มันจะเป็นเหล็กหล่อธรรมดาครับน้ำหนักอยู่เพียงแค่สามกิโลกว่าๆนะครับสามกิโลกว่านะเห็นไหมครับน้ำหนักเบากว่านะครับส่วน ตาไก่เห็นไหมครับจะเป็นเหล็กหล่ออย่างดีเห็นไหมครับจะมีผิวที่เรียบกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมจะเรียบกว่า ตาเอ็มครับจะเรียบกว่าตาเอ็มนิดนึงนะครับเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับส่วนตาไก่นะครับน้ำหนักจะประมาณห้ากิโลครับหนักห้ากิโลนะครับแต่ว่าเป็นหล่อนะครับเป็นเหล็กหล่ออย่างดีนะครับตาไก่นะตาไก่ครับจะไม่เหมาะที่จะเอาไปทำเป็นแบบยกเขย่าหรือยกร่อนนะครับเพราะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับเหมาะที่ทำแบบ ใช้ช้อนแคะหรือหยอดธรรมดาครับหรือว่าหยอดสูตรโบราณนะครับ ส่วนตาเอ็มครับก็จะเหมาะที่จะทำแบบเขย่านะครับเพราะน้ำหนักไม่เยอะหยอดได้ทั้งแบบสูตรโบราณและแบบเขย่านะครับแบบนี้นะครับได้สองแบบเลย นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือความต่างครับระหว่างตาเอ็มกับตาไก่นะครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็สั่งซื้อเข้าได้นะครับลุงตู่ก็มีจำหน่ายนะสำหรับเบ้าขนมครกตาเอ็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ